สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของต้นทุนแฝงของพี่ๆ Rider ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
คลิปนี้นะฮะก็เกิดจากความสงสัยของผมนะครับ ว่าพี่ๆ Rider ที่ทำงานรับส่งอาหาร รับส่งคนหรือรับส่งของพวกนี้นะฮะรายได้ที่เขาได้นะครับ มันคุ้มกับต้นทุนหรือว่าค่าเหนื่อยหรือค่าสึกหรออะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาลองคำนวณกันดูนะครับว่าต้นทุนพี่ๆ Rider เนี่ยเมื่อหักค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ แล้วมันเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับ สามารถร่วมสนับสนุนพวกเราได้นะครับ กับร้านค้าของพ่อบ้าน Station มีน้ำมันเครื่องให้เลือกมากมายนะครับ ของแท้ทุกขวดมั่นใจได้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
นี่คือตารางนะฮะคำนวณต้นทุนของ พี่ๆ Rider นะครับผมซึ่งตารางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description ด้านล่างนะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะโหลดไปลองเล่นกันได้หรือประยุกต์ใช้กันได้นะครับส่วนวิธีใช้นะครับผมมีเขียนไว้ในกรอบแดงๆนะฮะว่าวิธีกรอกต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะให้กรอกตัวเลขลงไปในช่องสีเทานะครับผมและตัวเลขสีแดงนะฮะจะแสดงผลออกมานะครับสีแดงก็คือพวกนี้นะสีแดงพวกนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะแสดงผลออกมาให้เองนะครับถ้าคุณกรอกสีเทาครบนะครับข้อสองคือกรอกให้สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยดูผลลัพธ์นะฮะค่อยๆกรอกไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นคำตอบมาให้นะฮะเพราะฉะนั้นเราเริ่มมาจากนี่ช่องแรกนะครับผมรายได้ที่ต้องการต่อเดือนนะฮะตัวเงินนะฮะแต่ละคนก็อยากได้ไม่เท่ากันนะฮะเพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับผมพี่ๆ Rider บางท่านนะฮะอาจจะขับขี่เป็นงานประจำบางท่านขับขี่เป็นงานพาร์ทไทม์เป็นอาชีพเสริมนะฮะก็ลองใส่กันดูนะครับว่าเป้าหมายของแต่ละเดือนแต่ละท่านเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะฮะผมสมมุติว่าเราขับขี่เป็นงานประจำแล้วกันผมขอสักเดือนละ สองหมื่น นะ ประมาณการไปประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวลองกรอกไปคร่าวๆนะฮะแล้วดูว่าตารางนี้มันทำงานยังไงนะฮะจำนวนที่ต้องวิ่งถ้าต้องวิ่งประจำนะฮะผมขี้เกียจทำงานเสาร์อาทิตย์ผมวิ่งแค่ห้าวันพอนะฮะห้าวันต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนจะทำงานอยู่ประมาณยี่สิบวันนะครับเราตีจากหนึ่งเดือนมีสามสิบวันนะฮะอันนี้คือราคารถนะฮะโดยต้นทุนที่ผมคำนวณเนี่ยจะเริ่มจากคนที่ไม่มีรถไปซื้อรถป้ายแดงมาเลยนะครับผมก็เอาราคาตั้งมาใส่แบบนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะมีรถอยู่แล้วนะครับผมก็ลองตีจากราคามูลค่าณตอนนั้นนะฮะว่ารถที่เรามีแล้วจะไปวิ่งงานเนี่ยมันมีมูลค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่เพราะเราจะตีค่าเสื่อมกันนะครับราคารถนะฮะผมเอาเป็น Wave หนึ่งร้อยสิบนะครับราคาเท่าไหร่ว่าตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะอ่าอันนี้แล้วกันนะครับ ราคา Wave หนึ่งร้อยสิบราคาตั้งประมาณนี้นะครับผมอ่าเอาเป็นตัวล้อแม็กแล้วกันล้อแม็กนะฮะตัวล้อแม็กตัวท็อปเลย ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับเราจะผ่อนสักสองปีแล้วกันดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาตั้งนะฮะ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าคุณมีผ่อนคุณก็ใส่ไปนะครับถ้าไม่มีคุณก็ข้ามไปได้เลยนะฮะแต่อันนี้ผมจะลองใส่ตัวผ่อนดูแล้วกันนะครับเงินดาวมีไหมสมมุติผมดาวสักสักศูนย์บาทแล้วกัน นะลองดูอยากไม่มีอะไรเลยอ่ะลองดูจากว่าเราไม่มีต้นทุนนะฮะเราดาวแบงค์ศูนย์บาทแหละแต่เครดิตดีอาจจะผ่อนได้ กรณีผ่อนนะฮะดอกเบี้ยต่อเดือนเมื่อกี้เราดูมาแล้ว หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ก็จะคำนวณมาให้นะฮะมียอดจัดเท่าไหร่นะฮะยอดจัดก็เต็มไปนะครับราคาที่ผมใส่ไปคือ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย แต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากันนะฮะและที่ผมดูจากตารางแล้วอาจจะไม่ใช่ราคาแนะนำ Honda นะครับส่วนคุณจะโดนค่าประกันรถหายหรือค่าอื่นๆนะฮะโดนเข้าไปในยอดจัดหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ร้านนะครับมาต่อกันนะครับจำนวนที่ผ่อนคือสองปีนะฮะก็จะคำนวณมาให้ว่ายี่สิบสี่งวดนะครับเพราะฉะนั้นคร่าวๆนะฮะงวดรถก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับผมก็จะมีเป็นเฉลี่ยต่อวันให้นะฮะว่าต่อวันจะตกวันละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทยี่สิบตังค์นะครับทีนี้เราก็มาให้ตีค่าเสื่อมนะฮะค่าเสื่อมจะมีค่าเสื่อมตามระยะเวลาหน่วยเป็นปีนะครับกับค่าเสื่อมตามระยะทางหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับถามว่าทำไมต้องตีค่าเสื่อมด้วยนะฮะทางทางบัญชีนะครับสมมุติว่าผมซื้ออะไรดีซื้อแก้วน้ำแล้วกันนะฮะ แก้วน้ำแบบนี้นะฮะอาจจะเป็นอย่างอื่นนะอาจจะเป็นของใหญ่ถ้าเป็นออฟฟิศอาจจะเป็นพวกเครื่องปริ้นเครื่องถ่ายเอกสารอะไรแบบนี้นะฮะจะมีการตีมูลค่าอายุการใช้งานมันว่าอ่ะเราจะใช้งานกับของชิ้นนี้เนี่ยประมาณกี่ปีนะฮะสมมุติว่าตีสักห้าปีพอครบห้าปีมูลค่ามันจะเหลือศูนย์นะครับผมทางบัญชีคิดกันประมาณนี้นะฮะเราก็ใส่เผื่อไว้นะฮะเราจะได้รู้ต้นทุนของมันนะฮะว่าต้นทุนของรถเราเนี่ยมันตกประมาณวันละเท่าไหร่หรือว่าเดือนละเท่าไหร่ครับค่าเสื่อมตามระยะเวลาผมใส่สักห้าปีแล้วกันนะฮะห้าปีแล้วก็ค่าเสื่อมตามระยะทางผมเอาสัก สองแสนโลแล้วกัน อาจจะแสนหนึ่งก็ได้หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะฮะใส่ผิดนะครับ ผมเห็นบางท่านก็วิ่งกันเป็นแสนโลนะฮะผมก็ตีคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นค่าเสื่อมตามระยะทางนะฮะเวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กที่ผมได้มาราคา ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับมันก็จะอยู่ประมาณกิโลละยี่สิบหกสตางค์นะฮะทีนี้เราก็มาดูอัตรากินน้ำมันเฉลี่ย <laughs> อัตรากินน้ำมันของเวฟร้อยสิบถ้า เอ ไอ บอกมาว่าประมาณ เจ็ดสิบหกจุดเก้า เยอะไปไหมเนี่ย ได้เจ็ดสิบหกเลยเหรอผมตีว่าสักประมาณหกสิบแล้วกันอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะไม่เคยใช้เวฟร้อยสิบตัวปัจจุบันนะฮะตีว่าหกสิบใช่ไหมอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับก็ลองไปใส่กันดูอันนี้เป็น guideline เฉยๆนะฮะระยะทางจากบ้านไปแหล่งงานนะฮะหรือว่าวงเล็บก็คือวิ่งรถเปล่านั่นเองนะครับจากที่เคยคุยกับพี่ๆไรเดอร์นะฮะทั้งส่งของส่งคนส่งอาหารนะฮะอย่างล่าสุดที่ผมคุยนะฮะไรเดอร์ที่ส่งอาหารอยู่แถวๆบ้านผมเนี่ยแหละเขากำลังจะวิ่งเข้าไปในเมืองนะเพราะเขาแจ้งว่าแถวๆบ้านผมเนี่ยออเดอร์ส่งอาหารบางช่วงเวลามันน้อยเขาก็จะยอมวิ่งจากบ้านผมเข้าไปในเมืองอะไรแบบนี้นะฮะเพื่อไปหาจุดที่มีคนสั่งอาหารกันเยอะๆนะครับผมจุดจากบ้านเข้าไปในเมืองหรือจากที่พักเข้าไปในเมืองมันจะเป็นการตีรถเปล่าถูกไหมฮะแต่ถ้าผมตีว่าจากพี่คนนั้นเป็นเกณฑ์และกันคร่าวๆนะฮะจากบ้านผมเข้าไปในเมืองอย่างเช่นสยามสีลมพวกนี้ก็ต้องมีขั้นต่ำประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง โลอยู่แล้วนะครับเฉพาะขาไปขากลับอีกต่างหากนะฮะรวมไปถึงนะฮะถ้าเป็นพี่ๆส่งคนจากจุดที่เขาอยู่กดรับงานและไปรับลูกค้าอาจจะมีโลสองโลสามโลก็ว่ากันไปนะฮะจุดที่คุณตีรถเปล่ากันเนี่ยลองคำนวณคร่าวๆกันดูในใจนะครับว่าประมาณกี่กิโลนะครับผมตีว่าผมวิ่งรถเปล่าไปกลับเอาสักหกสิบโลแล้วกันไปกลับบ้านสักห้าสิบโล แล้วก็วิ่งตีขำๆเปล่าๆอีกสักสิบโลนะฮะอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับจากคร่าวๆนะฮะที่เราเกาะไปประมาณครึ่งนี้นะฮะก็จะมีคำนวณแล้วนะครับว่าระยะทางที่เราต้องวิ่งเนี่ยประมาณกี่กิโลเมตรต่อวันนะฮะเพื่อที่จะได้เงิน สองหมื่น ต่อเดือนนะครับผมก็ตกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะฮะแต่ระยะทางวิ่งจริงนะครับที่รวมระยะทางรถเปล่าด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อวันนะฮะด้านนี้เสร็จแล้วนะครับผมแต่ยังไม่จบนะฮะเพราะว่ามันยังมีต้นทุนแฝงต่างๆนะครับเรามาดูที่ค่าน้ำมันกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราลองใส่ไปดูก่อนว่าราคาน้ำมันวันนี้นะฮะเท่าไหร่เอ่ยนะครับ วันที่เราถ่ายทำกันอยู่นะฮะอ่ะเว็บไหนดีเว็บนี้เหรออ่าอันนี้ก็ได้นะฮะเราเติมอะไรดีเอาเป็นบางจากแล้วกันบางจากแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า สามสิบสองบาทสิบห้าสตางค์เราก็ใส่ไปนะฮะสามสิบสองบาทสิบห้าสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนน้ำมันก็มาแล้วห้าสิบสี่สตางค์ต่อกิโลนะครับภาษีประจำปีมีไหมก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับพรบนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสามร้อยยี่สิบสามบาทที่เหลือก็โอ้โหเพียบเลยนะฮะ ค่าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกๆกี่กิโลนะฮะยางอ่ะก็ต้องเปลี่ยนนะครับหัวเทียนก็เป็นส่วนสึกหรอนะฮะผ้าเบรกก็ใช่นะครับกรองอากาศชุดโซ่สเตอร์ถ้าเป็นเวฟก็ใช่ หรือสายพานนะฮะพวกนี้คุณก็ลองใส่ไปดูนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทำพร้อมๆกันนะฮะพวกน้ำมันเครื่องหรือตัวยางเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกรอกแบบตัวที่ไม่ค่อยแพงมากก่อนนะฮะชุดหนึ่งก่อนเดี๋ยวดูผลของมันเป็นยังไงนะฮะต้นทุนประมาณไหนเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนนะฮะว่าถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องดีๆนะฮะหรือว่ายางดีๆเนี่ยต้นทุนต่างๆเนี่ยมันจะมากขึ้นหรือเปล่าหรือมากขึ้นประมาณเท่าไหร่นะฮะตัวน้ำมันเครื่องนะฮะสมมุติว่าผมเปลี่ยนสักประมาณ สองพัน โลครั้งแล้วกันนะ ใช้เป็นน้ำมันประมาณ เอ เอ็กซ์ เจ็ด เป็นเชล เอ เอ็กซ์ เจ็ด ไปกระป๋องกลางๆอาจจะได้ถูกกว่านี้ผมตีว่าสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณก็จะใช้ได้ประมาณแปดวันนะฮะตกต้นทุนต่อกิโลก็คือแปดสตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับผมต่อไปเป็นยางนะฮะเราเริ่มจากยางแอปส้มมันก่อนนะฮะราคาไม่ค่อยแพงมากนะครับยางแอปส้มยี่ห้อไหนขึ้นมาก็จัดยี่ห้อนั้นไปนะฮะเอาที่ไม่ค่อยแพงมากนี่แล้วกันดีสโตนยางเวฟมีไหมยางเวฟเดี๋ยวผมลองดูลายก่อนเวฟ ไม่มีเบอร์นะฮะอันไหนมีเบอร์บ้างเนี่ย อ่าอันนี้มีเบอร์อยู่คร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับล้อหน้าก็คือ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะครับล้อหลังคือ แปดสิบทับเก้าสิบ นะฮะ ล้อหน้าอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับส่วนล้อหลังอยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบห้านะครับสองสี่ห้าบวกสามหนึ่งห้าเป็นห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับผม เราก็ใส่ไปห้าร้อยหกสิบ บาทนะฮะถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องมาคำนวณอะไรมากมายนะฮะแต่ถึงจุดๆหนึ่งคุณก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมก็ถือว่าตีไปเลยแล้วกันนะฮะว่าต้นทุนมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ใช้รถใหม่นะฮะแต่ถ้าเอารถเก่าหรือรถที่มีอยู่แล้วมาวิ่งเนี่ยก็คำนวณเผื่อไปก็ได้นะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณต้องเปลี่ยนพวกวัสดุสิ้นเปลืองพวกนี้มันจะต้องมีต้นทุนประมาณเท่าไหร่นะฮะส่วนจะใช้กี่กิโลนะฮะก็ประมาณกันแล้วกันถ้าจากประสบการณ์ผมเนี่ยยางได้ประมาณ สองหมื่น โลแล้วแต่คนขี่แล้วก็การบรรทุกนะฮะอันนี้ก็กลางๆแล้วกันผมให้สักประมาณ หมื่นห้าพัน เยอะไปป่าวะ อ่ะใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ถ้าวิ่งประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วเปลี่ยนชุดนี้นะฮะก็จะวิ่งได้ประมาณ หกสิบสาม วันต้นทุนต่อกิโลก็คือ สี่ สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับต่อมาที่หัวเทียนนะครับผมเอาตามคู่มือแล้วกันเป็นหัวนิกเกิลก็ประมาณ แปดพัน กิโลนะฮะหัวนิกเกิลถ้าซื้อกันทั่วไปประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหกสิบห้า ก็ตีกลางๆว่า เจ็ดสิบ บาทนะครับผม ก็ใช้ได้ประมาณ สามสิบสาม วันหรือเดือนเดือนนิดๆนะฮะต้นทุนแค่หนึ่งสตางค์ไม่แพงนะครับผ้าเบรกนะฮะผ้าเบรกเราใช้ยี่ห้อกลางๆแล้วกันเอาเป็น Bendix นี่แหละอ่ะ Bendix นะฮะเวฟร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบใช้เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดถ้าเป็นเวฟรุ่นใหม่ๆเวฟหัวฉีดก็คือเวฟตัวนี้ทุกรุ่นหน้าหลังเลยแล้วกันประมาณสองร้อยสิบเอ็ดบาทนะฮะสำหรับผ้าเบรกก็สองร้อยสิบเอ็ดบาทใช้กันประมาณเท่าไหร่รถจักรยานยนต์ที่วิ่งในเมืองผ้าเบรกจะหมดไวกว่าการวิ่งออกทริปอะไรพวกนี้หรือวิ่งทางไกลนะฮะวิ่งในเมืองจากประสบการณ์ชีวิตผมอยู่ได้ประมาณ แปดพัน โล แปดพัน โลเบรกหน้าผมไปหมดแล้วนะฮะบางคนอาจจะหมดเร็วกว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับวิธีการเบรกนะฮะบางคนก็จะเบรกหน้าเยอะเบรกหลังน้อยบางคนก็เบรกหลังเยอะเบรกหน้าน้อยบางคนก็เบรกพร้อมๆกันแต่ในความเป็นจริงควรจะเบรกหน้าเยอะกว่าเบรกหลังนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่นะฮะและส่วนใหญ่เบรกหน้าจะหมดก่อนเบรกหลังด้วยงั้นผมตีว่าประมาณ แปดพัน แล้วกันอะก็จะอยู่ได้ประมาณนี้นะฮะสองร้อยสิบเอ็ด บาทของเราสามสิบสามวันอีกแล้วนะฮะต้นทุนคือสามสตางค์ต่อกิโลกรองอากาศตามคู่มือถ้าจำไม่ผิด หมื่นสองพัน มั้ง นะอันนี้ผมคร่าวๆไปก่อนนะฮะราคากรองอากาศถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณร้อยนิดๆหรือไงเนี่ยแหละเวฟร้อยสิบตัวใหม่ก็คืออันนี้นะฮะใช้เหมือนกับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทหนึ่งร้อยสิบแปดบาท enter ไปป้าบเขาให้ก็อยู่ได้ประมาณนี้นะฮะห้าสิบวันต้นทุนคือหนึ่งสตางค์ชุดโซ่สเตอร์คิดเผื่อไปเลยนะครับใช้ของดีหน่อยก็ได้นะฮะ ดี ไอ ดี ก็ได้ไม่ต้องแพงมากนะฮะแต่ไม่ต้องถูกเกินไปนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกันบ่อยถ้าเป็นของเดิมติดรถคือเบอร์สี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ เวฟร้อยสิบ มีไหมเนี่ยโซ่สเตอร์ราคาน่าจะไม่ทิ้งกันมากผมเอาติตาแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะราคาประมาณสามร้อยเก้าสิบแปดบาทใช้ได้ประมาณกี่กิโลจากประสบการณ์อีกแล้วนะฮะโซ่สเตอร์ที่ผมเคยใช้ได้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ประมาณ ดี ไอ ดี ไม่ก็ อาร์ เค ผมอยู่ได้ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น นะฮะ สองหมื่น นี่ก็ยืดจนตั้งไม่ไหวแล้วนะครับเป็นกลางๆแล้วกันเผื่อบางคนเข้าเกียร์กันดุนะฮะผมตีว่าสักประมาณ หมื่นแปดพัน แล้วกันนะฮะใส่ไป หมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนโซ่สเตอร์ทุกๆ หมื่นแปดพัน โลแล้วใช้ชุดเมื่อกี้ก็ตกประมาณเจ็ดสิบห้าวันต้นทุนประมาณสองสตางค์ต่อกิโลนะครับมีอื่นๆให้นะในตารางผมจะทำอื่นๆไว้ให้เผื่อบางท่านมีวัสดุสิ้นเปลืองอย่างอื่นนะฮะก็ใส่กันไปได้นะครับสายพานถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับก็ปล่อยว่างๆไว้หรือคุณจะใส่ศูนย์ก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะปล่อยว่างไว้ก่อนแล้วกันนะครับทีนี้เราก็กลับมาดูผลลัพธ์ด้านข้างนะฮะกรอบตารางนะครับก็จะมีสองกรอบนะฮะจะมีกรอบบนกรอบบนคือกรณีที่คุณมีค่าผ่อนรถนะฮะผมก็จะคำนวณไว้ให้นะฮะ ถ้าคุณไม่มีค่าผ่อนรถคุณก็ดูช่องล่างนะครับผมอ๋อช่องนี้ลืมบอกนะฮะช่องสีเทาตรงนี้คือรายได้เฉลี่ยต่อกิโลเมตรตรงนี้ก็อยู่ที่ ระบบที่เขาจะให้ถูกไหมเพราะว่าถ้าที่ผมเคยคุยมาเนี่ยถ้าอย่างไปรับส่งคนเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาช่วงเวลาอย่างเช่นเย็นๆในเมืองอ่ะช่วงนั้นก็จะราคาดีนิดนึงอาจจะได้โลละ เจ็ดแปด บาทก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นช่วงที่เงียบๆเหงาๆหน่อยบางทีค่ากิโลอาจจะไม่ค่อยแพงนะฮะบางคนจะได้หกบาทห้าบาทกว่าก็มีนะฮะผมตีเฉลี่ยว่าหกบาทห้าสิบตังค์แล้วกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าราคานี้คุณไม่ได้แบบนี้ทั้งวันนะครับมันก็จะมีช่วงที่ incentive มันเยอะอะไรแบบนี้ก็บ้านไปนะฮะกิโลที่คุณได้มาประมาณเท่าไหร่นะฮะผมใส่ไปแล้วที่ หกจุดห้า นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะหกบาทห้าสิบตังค์ต้นทุนเฉลี่ยทั้งหมดนะฮะที่คำนวณมารวมค่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวกดสูตรให้ดูนะฮะ จะมีค่าเสื่อมที่เป็นระยะทางนะฮะจากที่ผมตีค่าเสื่อมที่ สองแสน กิโลนะครับรวมถึงค่าน้ำมันนะฮะแล้วก็วัสดุต่างๆนะครับผม รวมกันมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ตกต้นทุนของรถคันนี้นะฮะรวมค่าเสื่อมด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดสตางค์นะฮะต้นทุนนะครับผมไม่รวมค่าเหนื่อยตัวเองนะฮะเน้นเฉพาะค่าเสื่อมตัวรถนะครับเกือบเกือบหนึ่งบาทแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะได้ต่อระยะทางประมาณกิโลละห้าบาทห้าสิบสองสตางค์นะครับถ้าคุณต้องการเงินเดือนประมาณ สองหมื่น นะฮะทำงานแค่ห้าวันนะครับผมแต่ที่ผมใส่นะฮะคุณต้องขี่ขั้นต่ำนะฮะประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับมาหาต่อมานะฮะรายได้ต่อวันหลังหักต้นทุนแล้วนะครับก็คือเราคำนวณให้หมดแล้วล่ะหักต้นทุนแล้วจะได้ประมาณนี้ถ้าคุณวิ่งได้เท่านี้นะฮะคุณก็ได้เงินเน็ตๆเลยคือ หนึ่งพัน บาทหักตรงนี้ด้วยนะครับค่าน้ำมันวิ่งรถเปล่านะฮะก็คือ ระยะทางจากบ้านไปแหล่งงานหรือว่าตีรถไปรับลูกค้านะฮะผมก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปนะครับถ้าใครวิ่งเยอะอ่ะสมมุติผมแก้ วิ่งรถเปล่าเยอะมากเลยบ้านอยู่ไกลเข้าเมืองทีสามสิบโลไปกลับหกสิบวิ่งมึนๆโดนลูกค้ายกเลิกกลางทางก็ตีว่าสักแปดสิบแล้วกันสังเกตไหมค่าน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับค่าน้ำมันรถเปล่าเพราะนั้นกำไรสุทธิต่อวันคุณก็จะเหลือน้อยลงนะครับถ้าคุณหักตรงนี้ไปด้วยนะฮะต่อมาก็ที่รายได้ต่อเดือนนะฮะถ้าคุณทำแบบนี้ครบห้าวันต่อสัปดาห์ก็คือยี่สิบวันต่อเดือนคุณจะเหลือเงินประมาณนี้อันนี้คือหักค่าน้ำมันรถเปล่าเรียบร้อยแล้ว เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทหกสิบเจ็ดสตางค์นะครับหักภาษีประจำปีด้วยหักสะสมไว้นะฮะไว้จ่ายรายปีนะครับจะหักไม่หักแล้วแต่คุณนะฮะนี่ผมขึ้น guideline ไว้ให้นะครับว่าถ้าคุณหักไว้ด้วยนะฮะปีต่อไปก็ไม่ต้องหาเงินเพิ่มแล้วเพราะว่าคุณหักเรียบร้อยนะครับส่วนค่างวดรถถ้ามีนะฮะจากที่เราคำนวณไว้เวฟร้อยสิบอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับก็หักค่างวดรถไปเลยนะฮะ สุทธิที่คุณจะได้นะฮะก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบหกบาทสี่สิบสองสตางค์นั่นเองนะครับส่วนตารางด้านล่างนะฮะถ้าคุณไม่มีค่างวดรถนะครับก็ไม่ได้หักนะฮะแต่ผมจะหักตรงนี้ให้นะฮะคือค่าเสื่อมจากตามระยะเวลานะครับหักเผื่อไว้นะฮะเผื่อไว้ค่าเสื่อมจากระยะเวลาคือตรงนี้นะฮะเราตีไว้ห้าปีของรถคันนี้นะครับก็อยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะถ้าเราหักไว้นะฮะต่อเดือนตามที่เราคำนวณไว้พอครบห้าปีนะฮะแล้วหักตามนี้เลยคุณก็จะมีเงินสำหรับซื้อรถคันใหม่นะครับผมก็จะได้ไม่ต้องมานั่งวิ่งหาเงินดาวเงินดาวนะฮะซื้อคันใหม่เงินสดยังไงราคาต้นทุนมันก็ถูกกว่านะครับคร่าวๆของการคำนวณของตารางตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนตัวน้ำมันดูบ้างเปลี่ยนน้ำมันนะฮะถ้าเป็นน้ำมันที่แพงขึ้นอ่าอาจจะใช้ เจ็ดพันหนึ่ง ก็ได้นะครับโมตุน เจ็ดพันหนึ่ง performance ดีนะฮะขี่สนุกลองดูว่าถ้าเปลี่ยนปุ๊บนะฮะต้นทุนต่อกิโลคุณจะเพิ่มขึ้นเยอะไหมนะฮะหรือว่ายางนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นยางที่ ราคาสูงขึ้นนิดนึงเพื่อให้มันเกาะถนนดีขึ้น performance ในการขับขี่ดีขึ้นนะฮะต้นทุนต่อกิโลเมตรมันจะสูงขึ้นมากแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันครับเริ่มจากน้ำมันเครื่องนะฮะถ้าเราเปลี่ยนดีๆเราอาจจะวิ่งได้นานขึ้นผมตีว่าสัก สามพัน โลผมเปลี่ยนแล้วกันอาจจะลากถึง สี่พัน ห้าพัน ได้สบายนะฮะราคาน้ำมันผมเอาเป็นโมตุล เจ็ดพันหนึ่ง ผมจำได้ว่าใน Official มันน่าจะประมาณห้าร้อยกว่าบาทผมตีว่าห้าร้อยห้าสิบแล้วกันเอาเป็นมอเลยนะโมตุลไทยแลนด์เลยมีคูปองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยมันก็จะตกประมาณกระป๋องละสี่ร้อยสี่สิบแต่ถ้าคุณซื้อร้านอื่นนะฮะไม่จำเป็นต้องร้านผมก็ได้นะครับคุณอาจจะได้ถูกกว่านี้นะฮะอาจจะสี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบก็ว่ากันไปนะฮะผมตีว่าประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้าแล้วกันสมมุติว่าคุณใช้โมตุล เจ็ดพันหนึ่ง ราคาประมาณนี้ต้นทุนต่อกิโลเมตรนะฮะจากแปดสตางค์จะเป็นสิบสี่สตางค์นะครับเพิ่มขึ้นอีกประมาณหกสตางค์ต่อกิโลเมตรนะฮะต่อมาที่ยางกันบ้างนะครับผมยางดีๆอาจจะหมดเร็วผมให้สักหมื่นโลผมเปลี่ยนแล้วกันนะเราลองดูว่าเราใช้เปลืองๆจะเป็นยังไงนะฮะเป็นยี่ห้ออะไรดีมิชลินแล้วกัน มิชลิน City Extra มีไหมเนี่ยเป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อวิ่งในเมืองอ่ะมีพอดีเลยนะฮะเจ็ดสิบ เก้าสิบมีอ่าเส้นละเท่าไหร่เนี่ย อ๋อเอาเฉพาะยางนอกไม่เอายางในเพราะเป็น tubeless อยู่แล้ว ที แอล นะฮะเราซื้อตัวล้อแม็กด้วยแปดร้อยห้าสิบห้าบาทสำหรับล้อหน้าและล้อหลังก็คือ หนึ่งพันสิบ บาท เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขก่อนนะฮะแปดห้าห้าบวก หนึ่งพันสิบ บาทเป็น หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทต้นทุนนะฮะหกสตางค์ก็จะเป็นสิบเก้าสตางค์นะครับผมก็เพิ่มมาอีกสิบสามสตางค์ต่อกิโลเมตรนะฮะถ้าคุณเปลี่ยนจากน้ำมันเชล เอ เอ็กซ์ เจ็ด เปลี่ยนทุกๆ สองพัน โลเป็นโมตุล เจ็ดพันหนึ่ง คุณขยับเป็น สามพัน โลด้วยอ่ะขี่สนุกขึ้นนะฮะรวมไปถึงถ้าคุณเปลี่ยนยางจากยางแอปส้มธรรมดาดีสโตนนะครับแล้วคุณเป็นยางมิชลินนะครับผมรวมทั้งน้ำมันกับยางก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลเท่านั้นนะครับมันเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มขึ้นนะครับแต่เพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวนะฮะคุณได้ performance ที่ดีขึ้นนะครับขี่สนุกนะครับผมถนอมเครื่องยนต์นะฮะใช้ได้ยาวนานด้วยนะครับส่วนยางก็เรื่องความปลอดภัยก็เราไปแล้วนะฮะระยะทางที่คุณต้องวิ่งเพิ่มขึ้นนะฮะจากหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับผมก็วิ่งเพิ่มขึ้นประมาณเจ็ดกิโลนะฮะแต่เป็นเจ็ดกิโลเมตรที่ต้องได้เงินด้วยนะครับผมก็จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมถ้าคุณสะดวกใช้น้ำมันที่ไม่ค่อยแพงมากแต่เปลี่ยนบ่อยก็แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าคุณจะใช้น้ำมันที่ดีขึ้นหน่อยนะฮะแต่ก็สามารถขยายเวลาเปลี่ยนนะฮะได้นานขึ้นนะครับผมส่วนตารางตรงนี้นะครับด้านล่างจะมีนะฮะจะเขียนว่าเป็นตัวอย่างอ่ะผมทำตัวอย่างไว้ให้นะครับผมแล้วก็มีตารางเปล่านะฮะส่วนชีทที่สามไม่มีนะฮะอันนี้ผมเอาไว้สำหรับถ่ายวิดีโอนะครับและอย่าลืมนะครับผมทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมันมีต้นทุนพวกค่าช่างด้วยนะฮะเวลาคุณซื้อยางมาคุณน่าจะเปลี่ยนเองกันไม่ได้นะครับผมถ้าใครเปลี่ยนเองได้ก็ดีไปนะฮะถ้าเปลี่ยนไม่ได้คุณก็อย่าลืมบวกค่าช่างไปด้วยนะครับผมน้ำมันเครื่องถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องพึ่งช่างอีกแล้วนะครับถ้าใครเปลี่ยนเป็นก็ไม่มีค่าช่างนะฮะก็ลองเอาไปคำนวณกันดูนะฮะเป็น guideline กันไปนะครับเดี๋ยวแถมให้นิดนึงก่อนจากกันนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เอาไปวิ่งพาร์ทไทม์สมมุติผมอยากมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนผมสะดวกแค่จันทร์พุธศุกร์อ่ะผมวิ่งแค่สามวันพอ นะครับผมคุณก็วิ่งกันประมาณเนี้ยวันละ เจ็ดสิบแปด กิโลนะฮะซึ่งตรงนี้ยังคำนวณอยู่ที่ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะถ้าคุณมีรถอยู่แล้วนะครับก็ลองเอาราคารถปัจจุบันของคุณเนี่ยที่เขาขายกันเป็นมือสองเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ลองประเมินดูก็ได้นะฮะว่าค่าเสื่อมณตอนนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าคุณไม่ได้เอารถป้ายแดงมาวิ่งนะฮะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าจะเป็น guideline ได้นะฮะสำหรับพี่ๆ Rider หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังจะคิดไปเป็น Rider เพื่อเป็นรายได้เสริมหรือเป็นอาชีพหลักนะฮะเข้าใจนะครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะฮะก็ต้องดิ้นรนกันไปนะฮะถ้าเห็นว่าเรื่องราวตรงนี้มีประโยชน์นะฮะก็กดแชร์วิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจบอกเราหน่อยนะครับผมสำหรับเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ